โอ้โห ความหล่อพุ่งมาเลย ลืมไปเลยมาเนี่ยว่าเคยเป็นสิว คุณแม่เครียด เพราะว่าลูกชายน้องบุ๋มเริ่มเป็นสิว สิวเนี่ยเริ่มขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วทิ้งรอยไว้ด้วย จะเห็นว่ามีสิวอุดตัน แล้วก็มีอักเสบ ซึ่งสิวอักเสบเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นหลุมได้ เพราะบางจุดเริ่มเป็น ice pick scar แล้วนะคะ เป้าหมายของหมอแนทกับคุณแม่คือไม่อยากให้น้องเป็นแผลเป็นชั่วชีวิตค่ะ เด็กอายุ สิบหก เนี่ยหมอแนทแนะนำให้ตรวจเชื้อสิว Acne Lab และทำโปรแกรม Acne Resolve รักษาสิวที่ต้นตอ พลังงานที่ลงไปจะลงไปที่ต่อมไขมัน และทำให้ต่อมไขมันแห้งแล้วฝ่อไปเลย โอ้โห ความหล่อพุ่งมาเลย ลืมไปเลยมาเนี่ยว่าเคยเป็นสิว เคยมีรอยแดง เคยเป็นสิวอุดตัน เคยมีรอยดำ อยากจะบอกว่าคลินิกคุณหมอแนทเป็นที่แรกที่แม่เลือกพาน้องบุญมารักษาสิว ผลการรักษาของน้องบุญดีขึ้นมากๆ ขอบคุณคุณหมอแนทและทีมงานที่มีโปรแกรมดีๆ มีคุณภาพมารักษาให้กับคนไข้นะคะ อืม ดีใจกับผิวใหม่ของน้องบุญด้วยนะคะ แล้วขอบคุณคุณแม่ด้วยนะที่ไว้ใจให้หมอแนทดูแลลูกชายคุณแม่นะคะ